สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ เปลี่ยนแนวนะครับ คลิปนี้จะพามาชม สายรถขุดสายรถดั้มกันหน่อยครับเพื่อนๆเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว อยู่ที่ บ้านวานไพศรีนะครับตอนนี้ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ตามติดทีมงานส.สุขสวัสดิ์ครับ ส.สุขสวัสดิ์อำเภอชุมพลบุรี อยู่กับเจ้ามาร์คไฟครับตอนนี้ หรือว่ารุ่น5กำลังบดดิน ข้างล่างน่าจะถึงดิน อะไรครับนี่เรียกดินอะไรแบบนี้ครับ ดินดานหรือเปล่าครับ ขาวๆแดงๆเนี่ยครับนี่ ตอนนี้ลงมาชั้นล่างนะครับนี่ ผมยืนอยู่ณตอนนี้ก็ประมาณสัก 6-7 เมตรแล้วนี่ ความลึกน่าจะอยู่ประมาณ 6-7 เมตรครับ เป็นอย่างต่ำ ตอนนี้เจ้าเมกาได้ลงมาแล้วครับ มาดูพี่แกจะปีนบ่อยังไงใช้เทคนิคอย่างไรค่อนข้างชันครับเพื่อนๆดูครับ ค่อนข้างชันครับนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่30 องศาได้ครับนี่30เกือบ40ครับผมว่าน่าจะ30 องศาเลยแหละ อู้ชันมากครับระยะนี่ ถ้าเจอ10 ล้อนี่มีโหดครับนี่ ข้างบนก็ มาครีครับ มาตามดูครับว่า เมกานี่จะใส่กี่ตาครับดินข้างล่างนี่เป็นดินแข็งครับนี่ เรียกดินอะไรแบบนี้ครับ มันถึงชั้นดินนานหรือเปล่าครับหรือดินเหนียวนี่แต่ผมว่ามันน่าจะเกินดินเหนียวมาแล้วนะ จะมีชั้นหน้าดินแล้วก็มีชั้นดินกรวดครับ ดินกรวดแล้วก็ดินเหนียว แต่ตอนนี้ข้างล่างดินเหนียวแล้วครับนี่ เป็นชั้นที่4แล้วครับ ตามที่ผมสังเกตนะสังเกตข้างๆนี่ครับเพื่อนๆ แล้วชั้นหน้าดินครับหน้าดินเสร็จครับก็จะเป็นดินกรวด ดินกรวดแล้วก็จะเป็นดินเหนียวครับดินเหนียวแล้วก็จะเป็นดินตัวนี้ครับนี่ มาดูครับว่าจะใส่กี่ตัก ใส่ไปแล้ว1ตักครับ2ตักครับผม มาดูแกจะเริ่มปีนบ่อเที่ยวแรกจะเป็นยังไง2ตักแล้วครับดินตัวนี้จะหนักกว่าหน้าดินนะครับนี่ผมว่านี่ ความรู้สึกนะครับ ประสบการณ์ ผมก็เคยขับรถดั้มมาเหมือนกันครับ เคยไปฝึกงานมาเหมือนกัน ขับ10 ล้อนะครับแต่ก่อนก็ ทำงานนี่ต้องใช้ประสบการณ์ครับต้องใช้การฝึกฝนครับ ต้องใช้การฝึกหัด ไม่ใช่งานง่ายๆครับ นี่โชเฟอร์ขับรถขนดินนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับต้องอาศัยประสบการณ์ครับ ตักแล้วหรือเปล่า มาดูแกปีนบ่อก็จะปีนยังไงครับนี่ อู้ค่อนข้างชันครับเพื่อน ไม่แรงจริงไม่โหดจริงนี่ปีนไม่ไหวนะครับนี่ มาดูเจ้าคันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นเครื่องอะไรเหมือนกัน น่าจะประมาณทั้งตักมาดูครับ จะไหวหรือเปล่าครับ ชิวๆเลยครับ ชิวๆครับเพื่อน เหมือนไม่ได้ออกแรงเลย โอ้ โหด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  เดี๋ยวมาตามคันต่อไป โอ้โหมาก ทีมงานนี้ไม่มีเสียงบุ้งกีเลยสวัสดีครับ ครับทีมงานส.สุขสวัสดิ์นะครับอำเภอชุมพลบุรี ทักทายได้ครับ พี่โชเฟอร์ มาติดตามคันลั่นครับ โอ้ นอคูณซับ นี่ครับคันลั่นคันลั่นแรงที่สุดในทีมงาน ว่ากันอย่างนั้นเลยครับคันนี้ มีคิวมีคิว ภาษากุยเรียกว่าเคิวครับนี่ กวยโซไฮเยอะแควแคว แรงที่สุดครับ มาดูครับจะใส่กี่ตัก ตักโดยเจ้า มาร์คไฟครับโกเบโก้ หรือว่าเจ้าโกเบ โกเบโก้ในตำนานว่ากันอย่างนั้นครับ ระดับตำนานนี่ค่ายนี้ชื่อนี้ไม่ธรรมดา ตั้งรับโดยอีสุเดก้า ไม่ทราบเครื่องเหมือนกัน กี่แรงมาผมไม่ทราบเลย เอาแค่ว่าถ่ายการทำงานให้เพื่อนได้รับชมนะครับเนาะ เน้นการถ่ายการทำงานครับผมนี่รับชมการทำงานสไตล์ลอหลนรวมดั้มครับ ขึ้นชื่อว่าลอรวมดั้มแล้วก็ต้องเจอรถดั้มกันหน่อยครับ นี่ ความรู้สาระจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม เจอช่องผมนี่เน้นบันเทิงครับ เน้นการดูเพื่อความผ่อนคลายครับ คลายเครียดสไตล์คนชอบรถครับคนรักรถ บุกลงมาแล้วครับนี่เร็วมากครับ จามิกาคันนี้ โลจัดโลจัดสายยุ่น เม็ดลิน3ตัวนี่เท่มาก ตัวใหญ่มาก บางฝุ่นผ่านการใช้งานมา โหดมาก ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชน เลี่ยมหมดแล้วครับนี่บางฝุ่น เดี๋ยวต่อคันนี้ครับ น่าจะ4ตักแล้วครับ ลงมาครับนี่เป็นคันที่3ครับนี่ ฝูงเด็กก้ามาแล้วครับ โอ้ สอสุขสวัสดิ์ครับนี่ ตัวนี้ สติ๊กเกอร์ ข้างๆ ประตูครับบอกว่ารับเฉพาะ คนสวยครับว่างั้นโอ้ รับเฉพาะคนสวยคนน่ารักสายหาอะไรแบบนี้อู้สายลั่นสายลั่น มาดูสายลั่นนะครับจะไหวหรือเปล่า ไหวไหมลูกเพ่ ไหวเปล่า ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา ผ่านแล้วครับสายโหด ต่อครับ มันจริงๆมัน ไม่ธรรมดาครับนี่ เดี๋ยวมาชมเที่ยวที่สองของเจ้า เมกาครับนี่ สาวินาศ รุ่งเรืองทรัพย์ มันทุกเม็ดครับนี่ สายยุ่นสายยุ่นมีตัวญี่ปุ่นด้วยอ่านว่าอะไรครับเพื่อนนี่ อ่านว่าอะไรนี่โอกะซังหรือเปล่า พระคุณพ่อแม่ ใจมันรัก สุรินดีเซล ซีรีส์500ฮีโน่มีทุกอย่างครับคันนี้หล่อมาก ผมอย่างชอบเลยนี่สไตล์นี้ ถ้าผมมีโอกาสถ้าสักวันหนึ่งผมมีเงินมีทองผมก็ถ้าว่าผมอยากได้รถดั้มผมก็จะ น่าจะเอาสไตล์นี้แหละเนาะ มีใครไหมที่ไม่ชอบเมกา น่าจะไม่มีนะ ผมว่าเมกานี่หล่อจัดเลย สำหรับ ถูกใจสำหรับวัยรุ่นเลยนี่ ฮีโน่เมกานี่ เดี๋ยวมาชมตอนเป็นบ่อยครับ ออกตัวมาแล้วครับนี่ เจ้าสายยุ่น จะเป็นยังไงครับ โอ้ แทบจะไม่ต้องออกแรงครับคันนี้ โอ้ อูหลานกำนันสุดครับ ชื่อนี้ไม่ธรรมดา ทางเริ่มเป็นแผลครับนี่ เริ่มมีแผลครับเส้นทางนี่ เริ่มจะเป็นแผลแล้วครับนี่ เส้นทางนะครับ ชมเจ้าคันนี้ครับส.สุขสวัสดิ์ครับ คันนี้ เดี๋ยวจะมาชมเจ้าคันนี้ขึ้นครับ เรียงรายกันลงมาแล้วครับนี่อันนี้อูสงวนศักดิ์นะครับ 0899383397 ครับ เป็นอูสงวนศักดิ์จากภาคกลางหรืออูสงวนศักดิ์จากชุมพลผมไม่ทราบเหมือนกันครับ คันนี้สายโหด สายโหดสายลั่น เครื่องยนต์นี่กระหึ่มครับ ชมเจ้าคันนี้ครับจะไหวหรือเปล่าครับนี่ส.สุขสวัสดิ์ครับ โบครับ ดูโบวิทครับ ไหวไหมลูกพี่ ไม่มีปัญหาครับอู้ โบกวีดมากครับคันเมื่อกี้ ไม่ธรรมดาครับ ดูจะมาที่จะมาช่วยเหลือยังไงน่าจะมา เคลียร์ทางให้ครับน่าจะมาย่ำทางให้หรือเปล่า มาดูครับหนูทางค่อนข้างจะมีบาดแผลแล้วครับนี่ เส้นทางจะมาเคลียร์ทางให้ครับ น่าจะนะ มันเป็นบักครับนี่บักช่วงประมาณ ก่อนที่จะขึ้นไปสุดนะครับมันจะเป็นบักอยู่ครับนี่ อย่างนี้อันตรายครับนี่ มันจะลดแรงเลยมันจะลด แรงฉุดของเครื่องครับ ลดแรงพุ่งนะครับ บางทีเครื่องยนต์กำลังพุ่งดีๆไปนี่หมดแรงก่อนครับไปเจอบักนี่แรงตกครับนี่ ต้องแก้ไขครับ แกจะแก้ไขยังไง สายโหดสายโหด รถดั้มปีนบ่อลั่นๆสายโหดครับนี่อยู่กับทีมงานส.สุขสวัสดิ์ครับ ทีมงานส.สุขสวัสดิ์นี้มาจากอำเภอชุมพลบุรีนะครับนี่ จังหวัดสุรินทร์ มาทำการมะเลงอยู่ที่ อำเภอจอมพระครับตอนนี้อยู่ที่ตำบลหนองสนิทนะครับผมนี่ บ้านวานไพรศรี ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ โอ้ เดี๋ยวคุณปูครับคุณปูจะแก้ไขเส้นทางนี้ยังไง เอาดินเปียกออกครับแล้วเอาอันแห้งมาปูครับนี่ ครับเทคนิครถขุดเอาดินแห้งมาปูครับ ตักดินเปียกออกก่อน ค่อนข้างที่จะ ร้านนี้หน่อยนะครับนี่ทางขึ้นนี่ทำเล่นๆไม่ได้ครับ รถปีนบ่อไม่ไหวนี่ไหลลงมาคือนี่ค่อนข้างอันตรายครับนี่มันชันมาก ความชันนี่น่าจะประมาณ 25-30 องศาเลยผมว่านี่ ชันมากครับแล้วระยะ มันสั้นเลยครับ มันแค่10 กว่าเมตรนี่ เดี๋ยวค่อยมาตามคันนี้ขึ้นครับนี่ เดี๋ยวดูแกปูทางเสร็จจะได้ตามคันนี้ขึ้นนะครับ สักครู่ครับผมสักครู่ ทางยังไม่เสร็จครับผมสักครู่ครับ น่าจะตั้งลำไม่รอครับ น่าจะตั้งลำ นี่ ถ้าตั้งลำไว้อย่างนี้ไม่น่าพลาดครับ ใจถึงรถก็ถึงครับ หากใจเราถึงรถก็ถึง นี่ครับ ที่เด็ดโชเฟอร์เขาว่ากันอย่างนั้นครับผม ใจถึงรถถึง เขาบอกว่าสุดทุกเกียร์ครับผม เลียทุกโนนจนเครื่องพังครับเมื่อสมัยแต่ก่อน คำคมเขาครับทีมงานรถดั้ม น่าจะปูทางน่าจะเกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาชมตอนปีนครับ ตามกันต่อครับผม จอจงเจริญ อูการช่าง แรงถึงไหม ว่ายังไงไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาครับโอเคครับผม โอ้แกแรงทุกคันเลยทีมงานนี่ แรงดีไม่มีตกครับทีมงานคุณภาพ มาดูคันแรงครับสายลั่นสายลั่นคันแรง จะตั้งลำหรือยังไงครับหรือแกจะ ใส่สดๆเลย น่าจะตั้งลำก่อนครับ สายลั่นสายลั่น น่าจะตั้งลำครับนี่ เดี๋ยวจะลาไปกับคลิปสุดท้ายลาไปกับคันสุดท้ายคลิปนี้นะครับ มาดูสายลั่นกันหน่อยครับ จะเป็นยังไง โอเคครับ สับหนึ่งครับ หมุนโฉงเฉงกันแบบนี้ โอ้ เจ้าคุณปู่เจ้าคุณทวดเจ้าคุณอะไรไม่รู้ครับโหดจัด นะครับ ก็ ความมันเดี๋ยวไปเป็นคลิปๆครับผมยังไม่จบครับ รับชมคลิปต่อไปครับ เอาไว้เป็นคลิปครับ คลิปไม่ต้องยาวมากครับ อัพโหลดช้าครับเพื่อนๆตามต่อคลิปหน้าครับคลิปนี้ สายลั่นยังไม่จบครับเดี๋ยวตามต่ออีกครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจในช่องผมด้วยลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับตามต่อกันคลิปหน้าครับผม ขอบพระคุณครับ